ตื่นเต้นมากนะฮะโอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ผมหลุดตำแหน่งแล้วนะฮะท่านผู้ชมไม่เอานะเข้าคนหนึ่ง โอ้โหแทนอีกแล้วนะฮะแถมเป็นมาคาเรฟฟอร์ซะด้วย สวยหลุดตำแหน่งแบบนี้ก็มี ประตูดิฮะโอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่ผมโคตรตื่นเต้นนะฮะดูฮะฝ่ายตรงข้ามโอ้โหเกมนี้ผมไม่สนสกอร์อะไรทั้งสิ้นนะฮะผมสนแค่ว่าการลองฝีมือนะฮะโอ้โหมาแบบนี้ผมจะรอดไหมเนี่ยท่านผู้ชมเอาละขอกำลังใจหน่อยนะฮะท่านผู้ชมฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะฮะท่านผู้ชมเอาละมาลุยกัน let's go นี่นะฮะตี้ของผม แป๊บนึงนะฮะเอาละนี่นะฮะตี้ของผมนำทัพโดยฮาลันเอาละฮาลันความฝันสุดท้ายความหวังสุดท้ายอยู่ที่ไหน let's go เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะฮะเอาละมาดูกันว่าผมจะมีโอกาสป้องกันประตูหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมเอาละเกมนี้ผมไม่สนสกอร์นะฮะแต่ถ้าผมชนะนี่โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากนะท่านผู้ชมไอ้ป๊อปปี้โอ้โหท่านผู้ชม เอาไหมเอาไหมเอาไหม เมื่อกี้ผมกะเทคนิคผิดนิดนึงนะฮะว้าวมาคาเรฟฟอร์ดร่างใหม่ล่าสุดซะด้วยไม่เอานะพี่ชาย ไม่เอานะพี่ชายเคลียร์เคลียร์โอ้โหท่านผู้ชมผมตื่นเต้นโคตรโคตรเอ็มปัปเป้มีสวยฮาลันฮาลันฮาลันมีฮาลันโอ้โหท่านผู้ชม โอ้โหแบบนี้ก็มีโอ้โหท่านผู้ชมติดฟันได้เฉย เมสซี่แบบนี้เขา ขอบ ปะโอ้โหท่านผู้ชม กะนิดนึงนะฮะกัดผิดเทคนิคนิดนึง เอาละในนาทีที่สิบเอ็ดนะฮะ โอ้โหมาดิขอวัดฝีมือหน่อยละกันพี่ชายฮาลัน วัลเบเด ชัวมินี่สวย สุด โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหโคตรตื่นเต้นมากนะฮะโอ้ท่านผู้ชมตอนนี้ผมหลุดตำแหน่งแล้วนะฮะท่านผู้ชมไม่เอานะเข้าคนหนึ่ง โอ้โห โอ้โหเกือบเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมตื่นเต้นจริงๆนะท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าสกอร์จะเป็นยังไงนะฮะแต่ผมไม่คาดหวังละกันนะฮะท่านผู้ชมขอแค่เล่นสนุกๆก็พอนะฮะ สวยพี่ชาย เมสซี่ฮาลันฮาลันส่งกลับให้กับฮาลันยิงโอ้โหท่านผู้ชมติดฟันได้ โอ้โหฟันได้นี่ไม่ยอมให้ผมเกิดเลยนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหแทนอีกแล้วนะฮะแถมเป็นมาคาเรฟฟอร์ซะด้วย โอ้โหท่านผู้ชมลุกลุกดีผู้รักษาประตู โอ้โหท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหโคตรตื่นเต้นนะท่านผู้ชมเอาละแบบนี้ก็มีลุ้นดีโอ้ติดได้ไงพี่ชาย ไม่เอานะตอนนี้ผม คู่หนึ่งตื่นเต้นนะท่านผู้ชมฮาลัน สวย โอ้โหบัลเบเด้นายไม่หาช่องเลย หลายครั้งแล้วนะบัลเบเด้สวย เอ็มบัปเป้ขอยิงเช็ดโอ้โห เอาละมาดูการเปิดโมงครั้งแรกของเกมนะฮะ เอาละเมสซี่ ขอ ฮาลันโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม นำแล้วนะฮะ ในนาทีที่สามสิบสี่โอ้โห เอาละภารกิจของผมก็คือการเล่นสนุกสนุกนะฮะท่านผู้ชมเกมนี้ ไม่หวังสกอร์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ สวยพี่ชาย แต่ก็ ภูมิใจนิดนึงนะฮะอย่างน้อยก็ได้ลองกับนักเตะโหดโหดโหดนะฮะท่านผู้ชมสวย ยก บัลเบเด้โอ้โหท่านผู้ชมเอาละในนาทีที่สิบ สี่สิบแล้วนะฮะเหลืออีกแค่ห้านาทีก่อนที่เครื่องแรกจะจบลง เอาละพี่ชาย อย่านะโอ้โหนาทีแบบนี้แหละที่ผมโคตรกลัวที่สุดนะฮะท่านผู้ชม ฮาลัน ว้าว เอาละท่านผู้ชมมาดูกันต่อเลยในนาทีที่สี่สิบสี่วินาทีแบบนี้นี่แหละท่านผู้ชมที่ผมโคตรกลัวนะฮะส่วนมากผมจะแพ้ในวินาทีนี้นะฮะท่านผู้ชม ว้าวว้าวไม่เอานะพี่ชายดูสิฮะโอ้โห ล้ำหน้าเซฟไว้ได้ เอาเลยครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าขั้นแรกจะจบลงแล้วนะฮะมาดูขั้นหลังกันต่อ let's go เอาเลยครับท่านผู้ชมมาดูกันต่อเลยนะฮะฮาลันสวยหลุดตำแหน่งแบบนี้ก็มี ประตูดิฮะโอ้โหฮาลันนะครับท่านผู้ชมมาดูการเปิดโมงครั้งที่สองนะฮะเมสซี่ฮาลัน โอ้โห yes โอ้โห เข้าอีกแล้วนะฮะในนาทีที่สี่สิบเจ็ดข้างหลังแค่สองนาทีก็ เปิดโมงได้แล้วนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมเกมนี้ผมโคตรมีความสุขนะท่านผู้ชม เอาละมาดิพี่ชาย บัลเบเด้ไม่หาช่องนะฮะเล่นยากนิดนึง สวย มาดิกาวีเอ๊ะ กาวีมีด้วยเหรอนะฮะท่านผู้ชม ละมาดิ ว้าว สวย นายแบบนี้ก็มีลุ้นดีท่านผู้ชม มีลุ้นดีสไลด์ดีไม่สโอ้โหท่านผู้ชม ชัวมินี่เมสซี่โอ้โหท่านผู้ชมบัลเบเด้ ว้าว มีลุ้นดี ชัวมินี่ลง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 ท่านผู้ชมลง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 ยิงโอ้ โอ้โหท่านผู้ชม ตอนนี้สกอร์หนึ่งต่อสองแล้วนะฮะ เอาละได้เวลาเอาจริงอีกรอบนะฮะฮาลันสวย โอ้รอบนี้เขา คาดการได้ดีนะฮะท่านผู้ชม ชัวมินี่ กาวีโอ้โหติด ใจเย็นใจเย็น ผม ถ้าผมเล่นเอ่อ ไม่จริงจังนะฮะท่านผู้ชมผมจะ ตั้งเกมรับแล้วนะฮะท่านผู้ชมแต่นี่ผมไม่สนไม่สนสกอร์นะฮะท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม นี่มันเกินปุยท่านผู้ชม โอ้โห ตีเสมอเชยนะฮะสองประตูต่อสอง เอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมได้เปลี่ยนนักเตะนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม สวยบัลเบเด บัลเบเดส ใจเย็นใจเย็น ซอนนะฮะท่านผู้ชมผมเปลี่ยนเอาซอนลง เอาละมาดีพี่ชายว้าว เทคติของเขาเยอะนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม ใจเย็นดิพี่ชาย ค่อยๆเล่นซอน สวย โคแมน เดียโกโจต้าติดบล็อกเอาละ ขอ ไม่เสียเวลานะฮะซอนมี สวยเดียโกโจต้านะฮะ ใจเย็นใจเย็น เอาละ นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์นะท่านผู้ชม โอ้โหเป็นการสวนกลับที่โคตรอันตราย ไม่เอานะพี่ชายว้าวว้าวว้าวเคลียร์เคลียร์คนหนึ่งโอ้โหท่านผู้ชม เกือบไม่ล่ะท่านผู้ชมสวย วู้ฮู้โคแมนโคแมนโคแมน โคแมนส่งยิงโอ้โห yes โอ้โหเดียโกโจตาโอ้โหท่านผู้ชม ตอนนี้นำแล้วนะฮะสามประตูต่อสอง โอ้โหจากคร่าวๆก็ตื่นเต้นนิดนึงนะท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ผมเริ่ม อยู่ที่ใจแล้วนะฮะตื่นเต้นนิดนึงโอ้โหเอ็มบัปเป้เดียโกโจต้ามีเดียโกโจ โคเมนโอ้โหท่านผู้ชมนี่มันสองไอ้สามนาทีอันตรายนะฮะท่านผู้ชม นำไปแล้วสองลูกนะฮะสามนาทีอันตรายนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้สี่ประตูต่อสองแล้วนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมผมไม่รู้เหมือนกันว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะออกหรือเปล่านะฮะ แต่ ออกจริงๆนะฮะท่านผู้ชมเอาละฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะท่านผู้ชมขอบคุณครับ